คลิปนี้นะครับก็จะมาสอนฟาร์มเวลหนึ่งถึงเวลยี่สิบเลยนะครับสมัครใหม่เลยนะเป็นสายฟรีด้วยและเราก็จะซื้อรถแคปล่านะครับราคา สองแสนห้าหมื่น ในคลิปนี้คลิปนี้จะโหดมันแค่ไหนเจออุปสรรคการยิงหรือเปล่าหรือว่าเจอเลื้อนๆโปรดติดตามคลิปนี้ได้เลยถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆนี่เลยครับร้าน Elasticshop มีทั้งบริการเติมเกมมากมายเกมไว้ออนไลน์ Rov และเกมอื่นๆอีกมากมายไม่ต้องห่วงความปลอดภัยเพจจริงต้องผู้ติดตาม เจ็ดหมื่น เท่านั้นปลอดภัยหายห่วงรวดเร็วทันใจ อย่าลืมมาใช้บริการ Elasticshop ด้วยนะครับเอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะทุกคนวันนี้ NamDaeng ก็จะมาเล่น ไอ ดี ใหม่นะครับอันนี้คือสมัครมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับสมัครใหม่มันจะเวลสองเวลสามนี่แหละครับคือวันนี้ NamDaeng ก็จะพาพาฟาร์มนะกันนะ อี พี หนึ่งน่าจะมี อี พี แบบให้ถึงเวลร้อยเลยนะไม่รู้จะถึง อี พี ที่เท่าไหร่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะงั้นเราเข้าเข้าเกมไปฟาร์มกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เสียเวลาแล้วก็นาฬิกากดไลค์กดติดตามให้ด้วยไปไปดูกันพอเราเข้าเกมมาภารกิจกลางจอทุกๆสิบนาทีมาพอดีเลยอ่ะความโชคดีของเราเราก็เบิกรถเลยสิครับเป็นรถผู้เล่นใหม่นะผมได้บอกหรือยังว่าผมจะเล่นเป็นสายฟรีนะครับ ไอ ดี นี้ส่วนภารกิจกลางจอนี้คือภารกิจขับรถถอยหลังนะครับห้ามขับชนนะถ้าขับชนแล้วต้องเริ่มใหม่นะครับคะแนนโอ้โหคนในตารางที่หนึ่งยังโหดเลยว่ะผมจะไหวหรือเปล่านะครับแต่ผมเป็นรถผู้เล่นใหม่ด้วยไม่รู้ไหวหรือเปล่าแต่ผมรู้ว่าเพื่อนๆกดติดตามผมแล้วแล้วก็กดไลค์ให้ผมแล้วผมเลยต้องเอาที่หนึ่งให้ได้นะครับ โอ้ผมที่สองว่ะทุกคนผมขอโทษด้วยนะผมได้ที่สองนะผมไม่ไหวจริงๆนะแล้วผมก็รับภารกิจรายวันนะครับขึ้นเวลรัวๆแน่นอนเวลสี่นะครับเวลห้าตอนนี้ผมก็ได้เวลห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นอย่างไวมากแล้วผมก็ทำการเดินไปเดินมานะครับเพื่อหารถหลุดๆนะครับเพราะผมอยากได้รถคันใหม่นะแบบคนที่ทิ้งรถไว้นั่นเองนะแล้วภารกิจกลางจอก็มาพอดีเลยภารกิจนี้เหมือนเราต้องขับรถแรงๆนะครับแล้วก็แตะเบรกนะครับสองทีนะติ๊กๆแล้วก็คะแนนมันก็จะนับเองเลยนะครับโคตรดีภารกิจนี้แต่ถ้ามีคู่แข่งเราจะเสียเปรียบมากเพราะรถเราเบามาก แต่โชคดีนะครับเซิร์ฟนี้ไม่มีใครแข่งกับผมนะผมเลยได้ที่หนึ่งแน่ๆเลยแล้วเราก็ยืนแอ๊กๆนะครับข้างๆรถแบบชิวๆไม่คิดอะไรถ้าเซิร์ฟไหนที่เราแบบมีคู่แข่งเยอะนะครับเราพยายามย้ายเซิร์ฟหนีนะเพราะเราต้องแบบได้ที่หนึ่งนะครับเพราะมันจะได้เงินนะครับ หมื่นห้าพัน แล้วก็แต้ม อี เอ็กซ์ พี นะครับจะได้ หนึ่งพันห้าร้อย นะโคตรดีอ่ะ พยายามได้ที่หนึ่งกับที่สองนะตอนนี้นะครับเวลผมก็อัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเวลหกแล้วก็เวลเจ็ดนะครับเวลเจ็ดมันให้เปิดกล่องนะ และตอนนี้นะครับคือผมต้องแบบเคลียร์ quest รายวันนะครับบางคนแบบไม่เหมือนกันนะ quest รายวันนะก็พยายามดูนะครับอันนี้คือผมเคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็ได้เงินนะครับถ้าถึงกล่องสุดท้ายนะครับจะได้เงิน สองหมื่น ด้วยนะครับแล้วก็ได้อัพเวลด้วยโคตรดีเลยอันนี้พยายามทำนะครับตอนนี้ผมก็เวลแปดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ย้ายเซิร์ฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคือผมย้ายเซิร์ฟเพราะผมรู้ว่าเซิร์ฟนั้นผมสู้คนอื่นไม่ไหวแน่นอนนะและตอนนี้นะผมเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอันนี้คือภารกิจฆ่าตัวตายนะหรือว่าโดน damage เยอะที่สุดนะผมก็จะฆ่าตัวตายนะย้ำว่าถ้าฆ่าตัวตายนะครับถ้าเราตายมันจะเสีย จ็ดร้อยห้าสิบ นะเราก็ต้องคำนวณดีๆว่าเราคุ้มหรือเปล่านะครับในเซิร์ฟนั้นมีคนแข่งกับเราหรือเปล่าเซิร์ฟนี้ผมไม่ค่อยมีคนแข่งเท่าไหร่นะผมเลยกล้าเสี่ยงนะครับถ้าเราไม่ใส่เกราะนะครับเราจะโดน damage อยู่ที่ร้อยนะถ้าเราใส่เกราะด้วยแล้วก็เลือดด้วยเต็มๆนะครับมันจะได้สองร้อยนะแล้วก็ต้องคำนวณดีๆนะว่าเราคุ้มหรือเปล่าถ้าได้ที่หนึ่งมาได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถ้าได้ที่สองมาได้ เก้าพัน นะครับเราคำนวณดีๆนะครับภารกิจนี้ผมได้ที่สองนะครับก็โอ้โหไม่เป็นไรที่สองก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่เสียทุนแล้วก็ได้กำไรนะได้กำไรน่าจะได้เยอะอยู่นะประมาณ ห้าพัน นะครับคิดว่านะแล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะพอสมควรเลยนะครับก็ถือว่าสำเร็จครับตอนนี้ผมก็สำเร็จแล้วนะครับเวลเก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าเราเวลสิบนะครับเราก็จะได้ปืนด้วยนะครับก็ถือว่าดีนะได้ปืนด้วยปืนฟรีๆนะตอนนี้เราก็รีเกมครับแล้วก็เข้าใหม่พอดีนะครับอุ้ยเราก็เจอภารกิจพอดีครับภารกิจนี้คือเหมือนแบบให้ชนเสาไฟฟ้านะครับหรือว่าชนอะไรก็ได้นะสิ่งกีดขวางนะครับเช่นกลวยเช่นกล่องเสาไฟฟ้าป้ายนะครับอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ชนนะครับทุกคนคือเราเห็นในตารางนะครับที่สามยังชนแบบได้น้อยนะครับผมเลยแบบแข่งกับเขาเลยนะอย่างน้อยได้ที่สามก็ยังดีนะครับก็จะได้แบบเงินก็ถือว่าแจ๋วเลยนะครับได้แบบฟรีๆเหมือนเดิมครับตอนนี้ผมก็ทำการรีเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและภารกิจก็กลางจอมาเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกๆสิบนาทีภารกิจนี้นะครับให้เหมือนแบบล้อติดถนนนะครับให้เราขับไปเรื่อยๆตามทางครับแต่ผมน่ะรถกากเว้ยแล้วผมน่าจะสู้เขาไม่ไหวนะอาจจะได้ที่สองที่หนึ่งไม่น่าไหวนะครับที่สองที่สามประมาณนี้นะแล้วผมก็ได้ที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเวลก็อัพนะเป็นเวลสิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ได้ปืนนะครับปืนแบบฟรีๆมาแล้วโคตรดี เหมือนมันรู้ว่าเราได้ปืนมาเว้ยทุกคนภารกิจนี้ให้ยิงหัวนะครับเน้นว่ายิงหัวนะห้ามยิงตัวนะถ้ายิงตัวมันไม่ขึ้นแต้มนะครับ ตอนนี้เราก็ครองที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วยิงหัวไปสิบสี่ตัว แล้วเราก็ทำการรีเกมอีกแล้วนะครับแล้วภารกิจมันก็มาอีกแล้วนะครับเหมือนแบบนัดกันมาเลยแล้วเราก็เบิกรถนะครับภารกิจนี้เหมือนเดิมครับเหยียบให้มิดไมล์ขับตรงไปเรื่อยๆครับให้ล้อติดถนนแล้วเราก็ได้ที่หนึ่งแบบสำเร็จเลยแบบเฉียดๆต่อมาเราก็เปิดหน้าโปรไฟล์นะครับของเรานะเพื่ออัพเวลนั่นเองเวลสิบเอ็ดแล้วนะครับแล้วก็เวลสิบสองเปิดกล่องนะครับเวลสิบสองเปิดกล่อง แล้วก็มาถึงเวลสิบสามแล้วนะครับข้ามมาหลายเวลจัดเลย ภารกิจต่อไปนะครับก็คือภารกิจกระโดดออกจากรถนะครับแล้วเราไปทำกันดีกว่าว่าจะได้ที่หนึ่งหรือที่สอง ภารกิจนี้เราได้ที่สองแบบชิวๆเพราะไม่มีใครแข่งกับเรานะครับดีจัดเลยอะ แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็มาครับทุกคน มีคนกำลังยิงคนอื่นมั่วๆนะครับ แล้วเราเปิดเลือดพอดีนะ แล้วเราก็ทำการยิงพอดีเลยทุกคน ยิงไปยิงมาผมเห็นรถสีม่วงพอดี แล้วเราก็ขโมยรถสีม่วงเลยแล้วกัน ไม่รู้รถใคร ไม่สนลูกใคร ขโมยเลยภารกิจต่อมานะครับก็คือให้เราอ่ะโดน damage ให้เยอะที่สุดนั่นเองนะครับ ก็คือการฆ่าตัวตายแล้วก็เกิดใหม่นั่นเองนะ หรือว่าโดนยิงหัวอะไรก็ได้นะครับ ประมาณนี้ แนะนำว่าให้ใส่เกราะแล้วก็เลือดให้เต็มนะครับ จะได้ขึ้นแต้มเยอะๆนะครับ สองร้อย แล้วเราก็ได้ที่สองมาสำเร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนจำสองคนนี้ได้หรือเปล่าที่มันยิงมั่วนะครับ แล้วเราก็เป็นพระเอกไงเราก็มาช่วยนะครับผู้เล่นใหม่นั่นเอง แล้วเราก็ถอยหลังนะครับ ให้โดนบ้านนะ เพื่อลงรถนั่นเอง แล้วมันก็มานะครับ มันมายิงผมแทนนะครับ เพราะผมปกป้องผู้เล่นใหม่นั่นเอง แล้วเราก็ชักปืนมานะครับทุกคน แล้วก็ทำการ ฆ่ามัน ผมไม่รู้มันพูดอะไรบ้างนะครับ เพราะมันเปิดไมค์นะ แต่ผมมาปิดปิดลำโพงไว้เว้ย มันเลยไม่ได้ยินเสียงนะครับ ก็ขออภัยขอโทษด้วยนะ ตอนนี้ผมกำลังจะหนีนะครับ รถมันล็อกผมไว้เว้ย แล้วผมออกไม่ได้ โคตรซวยช็อตนี้ และดูในแผนที่ครับ มันกำลังมาหาผมเลยสองตัว อย่างซวยอ่ะ รถก็ติด ไม่รู้ว่ารถคันสีชมพูแลมโบเขาจะมาช่วยผม หรือว่าเขาจะมายิงผมไม่รู้นะครับ แต่ไอ้นั่นมันเบิกรถมาพอดี ผมเลยขับรถหนีไปก่อนนะกัน ผมกลัว ภารกิจนี้ให้ขับรถแรงๆนะครับ แล้วก็เตะเบรกสองครั้งเหมือนเดิมนะ ให้รถไหลไปข้างหน้าเหมือนเดิม แล้วผมก็ได้ที่หนึ่งเหมือนเดิมครับทุกคน ก็จะได้เงิน หมื่นห้าพัน แล้วก็แต้ม อี เอ็กซ์ พี หนึ่งพันห้าร้อย โคตรดี ภารกิจนี้นะครับก็คือภารกิจกล้องนั่นเองนะ ขับรถผ่านกล้อง ผมก็ได้ที่สองนะครับ ที่หนึ่งสู้ไม่ไหวจริงๆนะครับ ทำพยายามทำเต็มที่แล้วแล้วหลังจากนั้นนะครับไฟล์วิดีโอมันเสียไว้ทุกคน ผมเลยตัดไปเวลสิบเก้านะครับ ตอนนี้เราก็มีเงิน สองแสนห้าหมื่น เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วเราก็จะซื้อรถนะครับแคปล่านั่นเองนะ ราคา สองแสนห้าหมื่น พร้อมกับแต่งเต็มนะครับ ยางไฟนะ รูปไฟนะ ย้ำว่าของผมรูปไฟนะ ราคาร้อยทองนั่นเองนะ เราก็สะสมมาตั้งแต่แรกเลย ก็ถือว่าแจ๋วเลยนะครับ คลิปนี้สำเร็จเลย ได้แคปล่ามาฟาร์มตอนถึงเวลสิบเก้านะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้แคปล่าตอนเวลที่เท่าไหร่นะครับ ซื้อแคปล่านะ ก็ผมซื้อตอนเวลสิบเก้านะครับ ก็ถือว่าฟาร์มเร็วพอสมควรนะ พยายามทำนะครับ ภารกิจกลางจอทุกๆสิบนาที แล้วก็วิ่งกล้องนะครับ แล้วเราก็จะได้เงินเยอะมาก แล้วที่สำคัญครับ เราอย่าไปยิงคนอื่นนะครับ ไม่งั้นมันเปลืองเงินเราแน่นอนครับ กระสุนทีมันเปลือง สองสามหมื่นเลยนะครับ แล้วก็กล่องยากล่องเกราะนะครับ หมดเยอะนะครับ แนะนำว่าฟาร์มรถก่อนดีกว่า ให้ได้แคปล่า แล้วเราก็จะได้ฟาร์มปืนฟาร์มลูกกระสุนได้นะครับ ประมาณนี้เลย ถ้าอยากดู อี พี ต่อไปนะครับ อี พี สอง นะ ฟาร์มเวลยี่สิบ ไปถึงเวลสี่สิบ ก็กดไลค์กันเยอะๆนะครับ ขอสักร้อยไลค์ สองร้อยไลค์หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ เพราะแต่ละคลิปอัดมา สองสาม ชั่วโมงเลยนะครับ กว่าจะได้คลิปหนึ่ง แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมต เพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี